สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเตาให้ความอบอุ่นกับคอกสัตว์นะครับ คอกวัวคอกควายนะครับ อันนี้เป็นคอกควายนะครับ เลี้ยงไว้หนึ่งตัว อันนี้ที่อยู่ในทั้งคืนเลยนะครับ ใช้ท่อซีเมนต์นะครับ เลียนแบบการเผาถ่านนะครับ ท่อซีเมนต์เอามาวางนะครับ ภายในก็ใส่ ใส่เฟืองนะครับ ใส่ฟางข้าว ใส่ฟางข้าว ใส่เศษไม้ เศษฟืน พวกเศษหญ้าต่างๆนะครับ ที่เรากวาด ใบไม้ที่ร่วงลงมานะครับ ใส่ได้หมดทุกอย่างเลย เป็นขี้เลื่อย ขี้เลื่อยก็ได้นะครับ พวกขี้เลื่อย พวกแกบก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลย ก็หลักการง่ายๆครับ เหมือนเตาถ่าน แล้วมีฝาข้างบนนะครับ ฝาก็จะเจาะ เจาะตรงนี้นิดนึง ให้อากาศมันออกเหมือนกับเป็นปล่องเตาถ่านนะ ด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นเจาะรูน้อยๆนะครับ แค่นี้เอง นิดเดียวนะครับ รูน้อยเดียวนะครับ เพื่อให้อากาศเข้า อากาศเข้าน้อย เชื้อเพลิง พวกฟืนข้างในมันก็จะไหม้น้อยนะครับ พวกฟืน พวกฟาง ฟางหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะไหม้น้อย ทำให้อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ แล้วเราก็ยาด้วย ขี้ เอ่อ โคลนครับ ใช้โคลนมายาขอบสักหน่อยนะครับ เพื่อว่าให้อากาศมันเข้าน้อยนะครับ เข้าน้อยก็มันก็จะค่อยๆไหม้ไปเรื่อยๆ อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ อันนี้เช้าแล้วนะครับ ยังไม่หมดควันเลย ควันก็จะมีเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า เอ่อ ความร้อนนะครับ มีทั้งคืน มีให้ความอบอุ่นกับสัตว์ทั้งคืนนะครับ ในช่วงหน้าหนาวก็โอเคเลยครับ ความอบอุ่น ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองทำตามดูนะครับ เอ่อ จะให้อยู่ได้นานแค่ขนาดไหนก็อยู่ที่เราเปิดปล่องควัน เปิดปล่องอากาศนี้นะครับ ถ้าเปิดน้อยมันก็จะอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ ค่อยๆไหม้ทั้งคืน ถ้าเปิดเยอะมันก็จะไหม้เร็วหน่อยนะครับ ค่อยๆปรับปรับเอาครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ